สวัสดีครับวันนี้จะพาเดินชมสวนสละอินโดแม่บรรทมครับ ไปดูลูกกำลังใหญ่ครับไป
สิเว้าเท่ากับบ่เว้าเรา อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ กำลังใหญ่
นี่สละต้นพันธุ์ ต้นละสี่สิบ
อันนี้ต้นพันธุ์ต้นละสี่สิบบาท สนใจทักเพจได้นะคะ เบอร์อะไรนะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ใต้คลิปมันบอก
ศูนย์แปดสี่สี่สองห้าสามศูนย์สี่ศูนย์ เดี๋ยวเอาไว้อืมต้นกำลังไง
นี่
ฝากอุดหนุน
กำลังใหญ่ ฝากอุดหนุนสวนสละอินโดแม่บรรทมในเด้อจ้าบ้านอะไรนะ
ใช่
บ้านชาติ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์
แฟนเพิ่งไปดู แม่
เออ โอ้ย ป้าดนี่ต้นอะโวคาโดต้นนี้ใหญ่แล้ว
สวัสดีครับ
<laughs>
ใช้มันแสดงมันสีใช้มันสีใช้ เดือนไหน
เดือนพฤษภาเริ่มต้นพฤษภาหักบาลาย
พฤษภาคม
นี่ระบบน้ำหยด ไป
เอาไป
ตามไปอันนี้เขาทางข้างๆสวน
หนึ่งต้นน้อยๆก็มีหมาก
เริ่มแล้ว เริ่มกำลังสีใหญ่แล้ว
หนึ่งต้นกล้วย นี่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 
เออ นี่นะต้นนี้หน่อยหนึงก็เป็นหมากได้นี่
อยู่ข้างๆสวน
อันนี้อยู่ทางข้างสวน ไป เดินไป
อืม
ไป อันนี้ขอบขอบสวนเนาะขางสวนเนาะนี่เนาะ
อืม อืม นี่
อืม ไป อาดอันนี้ใหญ่แล้วนี่ เบิ่งเนี่ย เต็มเลย อ้อมต้นบ่แม่นี่
เอาต้นเลยได้
โหลดมันอยู่บ้านโหลด
มันก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆ กำลังซ้ำหัวปะมึง แม่นบ่อ้วน
อืม
ไปอะไรต่อ
ไปเลย หมดนี่เยอะเยอะเลยมันจะไม่มี
พูด
เยอะเยอะเลย
กำลังสิบ้าน
นู้อันนี้เป็นน้ำเพิ่นเฮ็ดน้ำหยด เดี๋ยวนี้เราใส่สปริงเกอร์เหมือนแต่เดี๋ยวนี้เราบ่ได้ยางฮดคือเก่าแล้วเต็มเลย สุดหอดปุ๊
ผ่านนี่เบิด เกินหัวเกินสี่นาทีนะ
หมักสลักกำลังไง หลายหลาย
นี่เลย นั่นก็มีนั่นก็มี
เออ
คุณก็มี
ทางพุ่น
นั่นก็มีนี่
เบิ่งไปทางพุ่นอะไรปะนี่
ถ้าผุนไปถ้าผุนก็ออกไปเลยเฮา
อึ๊บนี่ สปริงเกอร์นี่มีถูกหมองถูกบอนเนาะนี่
เออ
ถูกซอย
นี่นี่นี่
เอาต้นนี้ยังบ่เป็นเนาะต้นนี้
มันดอก
ออกเลยได้ออกก็กำลังออกกำลังบ้าน
ออกแล้วทางพุ่นออกอยู่ทางพุ่น
อ๋อดะบาดดะอันดามันกำลังอันบานเนาะ
เป็นหมากเลยพุ่นทางพุ่นเห็นบอก
เออเห็นอยู่
นี่นี่ต้นนี้นี่ทางดอกนี่ทาง
โอ้ต้นนี้สีชมพูผสมแล้วยังแม่นี่
เต็มแล้ว
ขึ้นแล้ว
อันนี้ผสมแล้วนี่มันกำลังสิเป็นจอหมากดำแบบนี้
นี่ นี่เกสรเหลืองนี่สมแล้ว
อันนี้เกสรเหลืองๆก็คือผสมแล้วนี่ไง ผสมแล้วแล้วมันก็สิกระจอหมากดำแบบนี้
พูดนั่นออกเจง
ดู มันเหมือนว่าขึ้นหนังบ้างมั้ย
อ่ะไปเบิ่งต่อ
นี่ก็มี
ใช่
มันมีลายได้
ทางนี้ก็หลายเนาะ
เออ
ปลูกทั้งหมดจักจักไรก็ดี
สามลาย
ปลูกทั้งหมดสามไร่นะคะ
เออของแอมชอบจริงๆนะ
ทั้งหมดสามไร่เพิ่นเฮ็ดสปริงเกอร์ทั้งสวนเลยค่ะ นี่อันนี้แห้งหลาย แต่มันทมนำเสนอนี่ต้นนี้ ทั้งพูนก็มี
อืม
เนี่ยดอกมันกำลังบานท่านเลยผสมอยู่
นี่ดอกกำลังบานยังบ่ทันได้ผสม ทางนี้ก็เป็นร้ายแล้วต้นนี้ อันนี้นะ สีชมพูนี่ที่ผสมมือใดนี่
มือมือนี้ก็มือมือนี้ก็ได้มืออื่นก็ได้ มันบานเต็มที่สามมือมันบาน
มันนี่มืออื่นก็ได้ โอเค
เออตัวนี้ก็ตัวไงนี่คิด
อันสวนเฮาก็ขายขายต้นพันธุ์ผมเนาะ
อืม
ต้นละเท่าไหร่
สี่สิบบาท
ต้นละสี่สิบบาทห้าสิบบาทเนาะแล้วแต่ขนาดความใหญ่
ขนาดมัน
สนใจก็ทักเขามาทางเพจหรือว่า YouTube ก็ได้เด้อค่ะหรือว่าจะโทรสั่งก็ได้ส่งไปรษณีย์
อืม
ทั่วไทย ส่วนสละอินโดนี่เปิดจ้องหรือยังยังเนาะ
ยังอืม
ต้นนี้ใหญ่แล้วนี่
อะไรตัวนี้ นี่ลูกค้าจองไว้แล้วตัวนี้
นี่ลูกค้าจ้องแล้ว
อืมเอาปิดเพจ
ถ้าไพ่สีฝาก ถ้าไพ่สีจ้องก็ได้เนาะ
ต้องได้ติดตามเพจแล้วจะ
กิโลละ
เพจแล้วจะขึ้นให้
เออเดี๋ยวเพจสิขึ้นให้
อืมตามเพจ
กะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิม
เนาะ
ไม่ขึ้นราคานี่
ไม่ขึ้นราคาอ่ะโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อน
อ่ามาวันนี้พอกินกันแล้วครับเด้อ สีเที่ยงอะไรไปหากินข้าวกัน